ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการ หรือ CDPD ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหน่วยงานภายใต้มูลนิธิคริสเตียนบริการแบ๊บติสท์ ดำเนินงานร่วมกับชุมชนกว่า 50 หมู่บ้าน ใน 4 อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่ อำเภอแม่สะเรียง อำเภอสบเมย อำเภอแม่ลาน้อย และอำเภอขุนยวม โดยมีเป้าหมายหลักคือ ให้คนพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ทุกด้าน พัฒนาเครือข่ายองค์กรด้านคนพิการ และให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีส่วนร่วมในสังคมอย่างเสมอภาค โดยไม่เลือกปฏิบัติ CDPD ได้ดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และจัดสวัสดิการช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และครอบครัวที่ด้อยโอกาสในด้านต่างๆ ดังนี้ การบำบัดฟื้นฟู ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการได้ดำเนินงานให้บริการบำบัดฟื้นฟูผู้มารับบริการ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จำนวน 65 ราย โดยมีนักกายภาพบำบัดและทีมงานให้บริการตามขั้นตอน ด้วยการประเมินศักยภาพและความสามารถที่คงเหลืออยู่ของคนพิการ วางแผนการพัฒนาศักยภาพร่วมกับผู้ดูแลคนพิการ ปฏิบัติตามขั้นตอน แผนงาน ประเมินศักยภาพหลังการดำเนินงาน คนพิการที่มารับบริการจะได้รับการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก การฝึกพูด ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย สังคมและจิตวิญญาณ สุขภาวะ ทั้งนี้ความรู้และกิจกรรมต่างๆ จะถูกถ่ายทอดไปยังผู้ดูแล ให้นำไปปฏิบัติต่อเมื่อกลับบ้าน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ได้จัดหาอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการตามความเหมาะสมประเภทความพิการให้กับคนพิการอีกด้วย การบริการเสริมทักษะทางด้านการศึกษาพิเศษ และการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนร่วม ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการได้ดำเนินงานให้บริการจัดการการศึกษาพิเศษ และการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย มีผู้รับบริการทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่จำนวน 40 คน โดยมีครูการศึกษาพิเศษและครูพี่เลี้ยงที่ให้บริการตามขั้นตอน เริ่มด้วยการประเมินศักยภาพและความสามารถของคนพิการ ร่วมประชุมวางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับผู้ดูแลคนพิการเป็นรายบุคคล ลงมือจัดการเรียนการสอนตามขั้นตอนแผนงาน ผลิตสื่อที่เหมาะสมกับเด็ก มีการปรับปรุงสื่อและการเรียนรู้ในขณะจัดการเรียนการสอน ประเมินพัฒนาการเรียนรู้หลังการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้เด็กพิการจะได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะทางวิชาการและทักษะทางสังคม การส่งเสริมสุขภาวะ ในรายที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจากครูการศึกษาพิเศษ เด็กจะถูกส่งต่อไปเรียนร่วมกับโรงเรียนเฉพาะทาง และโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนร่วมได้ ในส่วนการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยนั้น คนพิการจะได้รับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรจากครูผู้สอนจากการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยอำเภอแม่สะเรียง มาจัดการเรียนการสอนและประเมินผลโดยครูผู้สอน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเฉพาะทาง โดยได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กพิการวัยเรียน ได้มีโอกาสเข้าเรียนในสถานศึกษาเฉพาะทางดังนี้
นายสนั่นเพชรกระจ่างสุข นางสาวพรพนาสัตวัฒนิต เด็กชายณัฐพัฒน์แหลมสิงขร เด็กหญิงสุรีรัตน์พิมานกระแส และนายพงษายานฤดี
พัฒนาทักษะอาชีพคนพิการและผู้ดูแล โดยได้ดำเนินการฝึกอบรม และพัฒนาทักษะงานฝีมือประเภทต่างๆให้คนพิการ เช่น การทอผ้า งานประดิษฐ์ งานเย็บ เป็นต้น ส่งเสริมเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการ ศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการได้พัฒนาคนพิการในด้านสังคม ส่งเสริมเจตคติที่ดีต่อความพิการและคนพิการ เปิดโอกาสให้คนพิการได้แสดงศักยภาพ มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคม ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนใกล้เคียง องค์กรเครือข่ายในพื้นที่ องค์กรคู่มิตรทั้งในและต่างประเทศ เช่น นำคนพิการเข้าร่วมงานวันสำคัญของท้องถิ่น การจัดงานวันคนพิการ การร่วมกิจกรรมทางศาสนา การนำคนพิการไปทัศนศึกษา การนำคนพิการไปร่วมกิจกรรมค่าย การออกรายการวิทยุ การขอร่วมแข่งขันกีฬาระดับชาติและระดับประเทศ เป็นต้น
เยี่ยมเยียนและอธิษฐานหนุนใจคนพิการ
ทั้งนี้ คณะทำงานของศูนย์คริสเตียนเพื่อพัฒนาผู้พิการ ยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการช่วยเหลือ ส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้สัมผัสถึงความรักของพระเยซูคริสต์ และให้เขาได้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สวัสดี